นะ มาชมวัดธารน้ำตก หรือว่า วัดธารน้ำตกหรือวัด น้ำตกหลังเหวบางคนเขาเรียกวัดหลังเหว อยู่อำเภอปากช่อง เหวจริงๆเนี่ยลึกเลยมันมีทางเป็นบันไดเหล็กลงไป แล้วตรงนี้เขาทำเป็นที่ชมใน ปลอดภัยหน่อยเป็นรั้วเหล็ก โอ้โหงดงามนี่หน้านี่ต้นเดือนธันวาเนี่ย น้ำยังเยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำนี่คง น้ำจะเยอะมากกว่านี้ดูงดงาม มีป้ายเช็คอิน น้ำตกหลังเหววัดธารน้ำตก แล้วก็ข้างข้างบนก็จะมี อ่าเป็นที่สักการะเป็น จะต้องมาตอบอะไรก็ว่าไป นี่เดินได้เนี่ยแต่ลื่น ก็มีเชือกขึงแต่ ก็เป็นเฉพาะพระ เนี่ยมีมีมีมันมีลำธาร มันมีสะพานเหล็กเดินข้ามแต่ตรงเนี้ย เหมือนกับข้อปูนเนี่ยทำให้เป็นทาง แล้วก็มีเชือกช่วยจับพวกชาวบ้านพวกอะไรอาจจะเดินไปที่ศาลเนี่ย มีศาลตรงข้าม ศาล เจ้าที่เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงเจ้าพงเจ้าพี ยายกะลาตากะลีแปะกงเฮียกงปุนเถากงเจ้าของที่เจ้าของทางเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง เจ้าวัดเจ้าวาเจ้าบ้านและนายเรือนอันนี้ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์นะครับมันอยู่กลางป่ากลางเขาเลยและเป็นต้นน้ำ ถ้ามีน้ำเนี่ยเขาถือว่ามีตาน้ำมีอะไรจะเป็น คล้ายๆเหมือนกับ พญานาค ให้น้ำมันจะมีตาน้ำ ไหลตลอดไปเลี้ยงเมืองข้างล่างเป็นเมือง อยู่ข้างล่าง ปากช่อง พบผลงานตามท้องเรื่องครับอาจารย์ชัยยะรายงานครับสวัสดีครับ